พักจาก มอไซค์นะครับผมมา กระบะนะครับผมก็คือผมสั่งอะไรมาหนึ่งชุดนะครับ อ่ะเนี่ยชุดนี้นะครับ ก็คือ อาจจะพูดไปนิดหนึ่งนะครับผม ก็คือเป็นชุดสาแหลกนะครับผมชุดสาแหลกกับกล่องโหลดนะครับผมก็คือเราจะมาโหลดบักแดงน้อย จะมาโหลดหลังนะครับ นี่นะครับผม ทำสีจานเบรกเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับผมนี่นะครับผม นี่ก็คือกล่อง2นิ้วนะครับผมนั่น สวัสดีครับผมมาอยู่กับ Big Boss Modify กันเหมือนเดิมนะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ พักจาก มอไซค์นะครับผมมากระบะนะครับผมก็คือผมสั่งอะไรมาหนึ่งชุดนะครับ อ่ะเนี่ยชุดนี้นะครับ ก็คือ อาจจะพูดไปนิดหนึ่งนะครับผม ก็คือเป็นชุดสาแหลกนะครับผมชุดสาแหลกกับกล่องโหลดนะครับผมก็คือเราจะมาโหลดบักแดงน้อยนะครับผม นี่นะครับผม จะมาโหลดหลังนะครับผมเป็นชุดสาแหลก โหลดหลังนะครับผมนี่เป็นกล่อง2นิ้วนะครับผม มันจะต่ำไปประมาณ นี้มันจะเหลือระยะแค่เท่านี้นะครับผม เนี่ย ถ้าเรายัดไปนะผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับผม จะมีเพื่อนมานะครับผมจะมีเพื่อนมาอยู่ มันจะมาทำช่วยนะครับผมก็คือตอนนี้ฝนเพิ่งตกนะครับผมฝนเพิ่งหยุดตกนะครับผม แล้วก็คือมาจากรถดีๆนะผมล่างมาก็คือเละเลยนะครับผม เนี่ย เละเลยนะครับ ก็คือทางลื่นมากนะครับผมฝนมันตกมันลื่นนะครับผมเพราะมันเป็นดินแบบเป็นดิน เรียกว่าดินอะไรดินเหนียวหรือเปล่าดินด้านนะครับผมมันเป็นบ้านภาษาอีสานเขาเรียกดินตับข้วยไหมครับผมนี่ นะครับ เป็นดินประมาณนี้แหละครับ อ่ะนะครับผมก็ ผมได้เตรียมพวกชุดแม่แรงอะไรไว้เรียบร้อยนะครับผม คือคลายล้อแล้วครับผม แต่ว่า ยังไม่ได้คลายพวกสาแหลกนะครับผมทั้ง4ตัวนะผมยังไม่ได้คลายนะครับผมเดี๋ยวจะคลายสาแหลก ออกนะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับผม เดี๋ยววาร์ปไปตอนที่มันมาเลยดีกว่านะครับผม
2,000 years later.
นะครับผมก็มาต่อกันนะครับผมก็คือใส่เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนใส่ให้ดูนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปคนเล่นมาทำช่วยผมให้ดูนะครับเนี่ย นี่แหละมันนะครับผม ก็มัน มาใส่ช่วยนะครับผมก็ใส่ค่อนข้างยากมากเลยนะครับผมเพราะว่าสาแหลกเก่านะครับผมรถมันหลายปีแล้วนะครับ สาแหลกเก่านะครับ มันเนี่ย บางตัวนะผมเกลียวมันแบบว่าอยาก จะหวานนะผมอยากจะหวานก็มีนะผม ว่าเขาใช้อันนั้นนะผม พวกประแจ ไอ้บล็อกลมนะผมยิงมานะครับผม ก็มันบางทีมันอัดเข้าไปนะผมมันอัดเข้าไปแบบว่ามันอาจจะปีนเกลียวอัดเข้านะครับผมมันก็เลยทำให้มันเกลียวมันล้มเกลียวมันเสียอะไรบ้างนะผม ก็ตอนนี้นะผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมกับการยัดกล่องนะผมแล้วก็ทำสีนะผมทำสีจานเบรกนะครับ ก็นี่ รอยทำสีนะครับผม นี่นะครับผม ทำสีจานเบรกเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับผม แล้วก็ผมจะมาใส่ครอบคาลิปเปอร์นะผมครอบคาลิปเปอร์หน้าเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะผมเพื่อให้มันรับกันนะครับ
Okay.
ตอนนี้ทรงก็ถือว่าโอเคเลยนะผม หน้าเดิมนะผมหลังกด2นิ้วนะครับผมมันก็จะเป็นทรงหน้าเชิดๆหน่อยนะครับผมก็ ทรงตามสไตล์เลยนะครับผมตามยุคนะครับผมก็เป็นรถ 90 นะครับผม อ่ะถ้าข้อมูลไม่ผิดนะครับผมก็ผมชอบเล่นพวกอะไรรถสไตล์ 90 เก่าๆอะไรพวกนี้มันดูเท่ๆดีนะครับผมมันมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับผมนะครับผมทรงรถก็ประมาณนี้ก็ต่ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูกล่องนะผมที่ผมยัดไปนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็คือกล่อง2นิ้วนะครับผมนั่น นี่นะครับผมกล่อง2นิ้วนะครับผม ยัดกล่องเข้าไป2นิ้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 3นิ้ว4นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็คือพื้นมันต่างระดับนะครับผมก็มันจะเหลืออยู่ประมาณ4นิ้วนะครับผม4นิ้วบางที่ก็เหลือ3เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะผม ต่อไปผมว่าจะเปลี่ยนนะครับผมใส่คาลิปเปอร์เนี่ยนะครับผมใส่คาลิปเปอร์หน้าแล้วก็ว่าจะเปลี่ยนน็อตนะครับผม เปลี่ยนน็อตเป็นน็อตสีน้ำเงินนะครับผมเปลี่ยนน็อตเป็นน็อตสีน้ำเงินแล้วก็ภายในนะครับผมเข้ามาดูที่ภายในนะครับผม ภายในก็จะมีพวงมาลัยภายในก็ยังเดิมๆเลยนะผมคอนโซลทุกอย่างเดิมนะผม ตอนนี้เป็นรถพ่อผม ก็ ท่านพ่อผมก็ดูแลรักษาดีนะครับผมเนี่ยเป็นรถจอดนะผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะผมส่วนใหญ่ก็จอดนะครับผม นี่ครับผมภายในแบบ เดิมๆเลยนะผมทุกอย่างแบบคลีนมากนะครับผม แต่ก่อนก็เคยติดเครื่องเสียงอยู่นะครับผมเพราะว่า พ่อผมทำร้านเครื่องเสียงนะผมแต่ก่อนผมก็ทำด้วยนะผมแต่ว่าเอาออกนะผมเอาออกขายนะผม ก็เหลือติดธรรมดาเป็นชุด power ธรรมดานะผมชุด power amp ธรรมดาก็พอฟังตัวนี้ก็จะหาดอกลำโพงแบบขนาดเท่าเดิมมาใส่นะผมตัวนี้ก็ยังไม่มีงบมาใส่เลยนะผม ก็ ภายในคลีนๆเลยนะผมสะอาดมากนะผมก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนแค่พวงมาลัยนาดี้นะผมภายในแล้วก็เป็นคอบางนะผมคอบางกับพวงมาลัยนาดี้นะผม แล้วก็จะปูพรมแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับผมไฟด้านบนก็เดี๋ยวค่อยทำไปตาม step นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีงบนะครับผมมีงบก็จะเอาไปทำสีใหม่นะผมเป็นสีแดง สีแดงแบบไม่สีแดงสดก็เป็นพวกสีแดงมุกสีแดงแก้วอะไรนะผมแต่ว่าจะไม่ทำสีแดงนี้นะครับผมมันเป็นโทนที่แบบว่ามันทึบนะผมว่ามันทึบนะ เนี่ยนะผมรอยบุบอะไรทุกอย่างผมก็แก้แล้วนะครับผม ไม่มีบุบนะครับผมมีแค่สีถลอกนะครับผม เนี่ย ดูได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสีถลอกนะครับผมจากที่เขาขับรถตัดหน้าผมพวกตัดหน้าผมมันบุบนะผมแต่ว่าผมก็เคาะคืนนะผมเอาคืนหมดแล้วนะผมคืนหมดนะผมเหลือแค่ทำสีนะครับผม ก็ ราคาทำสีผมทำมานะครับผมประมาณ 20,000 นะผมประมาณ 20,000 เดี๋ยวเก็บเงินไปก่อนนะผมแต่ว่าจะเอางบนะครับผมไม่ได้ทำพวกปิกอัพทีเดียวนะผมแต่ว่าก็จะแบ่งมาทำบ้างเพราะว่าผมต้องทำมอไซค์ด้วยนะผมบักดำพวกบักดำแดด บักเขียว KR Victor อะไรรออยู่นะครับผมก็ เพราะว่าจะได้ทำแต่ว่ามอไซค์ผมทำเก็บนะผมคันนี้ผมทำใช้นะผมเพราะว่าจะได้วิ่งนะผม จะได้วิ่งบางทีก็วิ่งไปเมืองนะผมอะไรประมาณนี้แต่ว่าท่อก็เป็นท่อเดิมนะผมคันนี้ท่อเดิมเครื่องเดิมนะผม ก็มีเงินเดี๋ยวค่อยไปลงเทอร์โบแล้วก็ลงท่ออะไรก็ว่าไปนะผม แล้วผมก็ต่อไปผมก็น่าจะทำสีพวกทำสีดุมนะผมเขาเรียกว่าดุมหรือเปล่าหรืออะไรอะไรสักอย่างนะผมเพราะชุดนี้ผมด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็นสีดำด้านนะผมแล้วก็ขอบตัวนี้จะทำเป็นสีน้ำเงินนะผม แล้วก็หาเงินซื้อคาลิปเปอร์เนี่ยมาใส่นะครับผมหาเงินซื้อคาลิปเปอร์มาใส่นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ทรงถือว่าได้มากนะผมเดี๋ยวผม จะ ขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวไม่ก็ท้ายคลิปนะผม ก็ นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผม ก็รถนะครับผมล้างเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่ดูดฝุ่นพวกภายในนิดหน่อยนะครับผมพวกเป็นเศษ ฝุ่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่พวกนี้ผมก็ออกมาล้างหมดแล้วนะครับผม เหลือแค่ดูดฝุ่นนิดหน่อยนะครับผม ก็แล้วก็จะเอาแอร์นะผมไปทำใหม่ตัวนี้รู้สึกว่าแอร์มันรั่วนะครับผมเวลา วิ่งอ่ะมันแอร์มันไม่เย็นเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวจะเอาแอร์ไปทำใหม่นะครับ ก็นะผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับบักแดงน้อยนะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่สำหรับคนที่ติดตามผมทุกคลิปนะครับผมแต่บางคนก็ชอบมอไซค์บางคนก็ชอบอะไรก็ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับผมแต่ว่าผมเล่นทุกอย่างนะครับผมที่เป็นรถนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรถพ่อนะครับผม รถพ่อผมคันนั้นก็รถพ่อผมแต่ว่าอีกคันหนึ่งก็มี Big-m นะผม Big-m ก็พ่อผมเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ท่านจะพ่อผมจะใช้ Big-m คันขาวนะผมส่วนใหญ่คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก คันนี้ผมใช้นะครับผมเดี๋ยวผมมีเงินก็จะซื้อต่อกับพ่อแกอยู่ นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของอะไรนะครับผมอะไรบักดำนะครับผมชุดสีบักดำนะครับผมยกไปเลยนะครับผม500ให้ไปเลยถูกๆผมโละไปนะครับผม500ชุดสี KR นะครับผมชุดสี KR มีคนปิดไปแล้วนะครับผมติดจองแล้วนะครับผม นะครับผมตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบชุดสี KR เนี่ยจะเป็นแบบผ่อนจ่ายนะผมแล้วก็แปลว่าถ้าเขาโอนครบนะครับผมก็คือตกลงว่าถ้าโอนครบเดี๋ยวผมส่งให้นะครับผม เพราะว่า เขาบอกว่า อะไรล่ะ กลัวผมโกงนะครับผม ก็ ผมก็นะครับผมสำหรับใครที่เคยซื้อขายกับผมนะครับผมก็ให้เครดิตผมด้านล่างได้เลยนะครับผมก็เผื่อพี่ เขาได้เข้ามาดูนะครับผม ก็ พวกนี้นะครับผมเงินทองนะครับผมหายากมากเลยนะครับผม ก็ยิ่งเข้ายากหมากแพงเนาะท่านผู้ชม ก็ผมเคยโดนนะผมเคยโดนมา 2,700 นะครับผมกับอะไหล่รถนะผมสั่งนี่แหละผมสั่งอะไหล่รถแล้วมันไม่โอนเงินมาทีแรกผมว่าจะ ผมไปแจ้งตำรวจนะผมตำรวจที่ ตำรวจแถวนี้ ไม่ใช่ดิตำรวจนะผมนะสภ.แห่งหนึ่งนะผมไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันครับผม ไปแจ้งนะผมไล่ผมกลับนะครับผมไล่ผมกลับสภ.ไล่ผมกลับนะครับผมไปแจ้งอายัดเงินนะครับผมบัญชีธนาคารผมไปแจ้งใหม่เพราะว่ามันต้องไปแจ้งอะไรล่ะไปแจ้งอายัดบัญชีนะผมบัญชีปลายทางนะครับผม ก็ มันไม่ทำให้ผมเลยนะผมตำรวจโอ้ไม่ทำให้ผมเลยนะผมแต่ว่าคดีรถผมเนี่ยผมเกิดที่ ต่างอำเภอนะผมต่างอำเภอที่ผมไปทำคดี แกดีมากนะผมตำรวจบางพื้นที่ดีมากนะครับผม เพราะว่าแกดำเนินคดีพวกอะไรให้ผมหมดเลยนะผมแค่ผมไปเซ็นแล้วก็แกไม่ได้อะไรเลยนะครับผม แบบ ตำรวจบางที่ก็ดีนะผมก็ผม ยกย่องเลยนะผม ก็ดีมากครับแต่ว่าบางพื้นที่นะผมไล่ผมกลับนะผมไล่ผมกลับแบบ นี่ละเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละทั้งที่แบบว่า คือแบบว่าให้ผมไปอายัดธนาคารตัวเองเอ้ยผมไปอายัดธนาคารตัวเองทำไมนะผมเพราะว่าเงินปลายทางมันเป็นอีกธนาคารหนึ่งนะผมแล้วก็มันไม่ยอมบอกให้ผมเลยนะผม แล้วก็พอผมไป ผมขับรถโอ้เสียเที่ยว ทิ้งเลยนะผมเพราะว่า ธนาคารบอกว่าไม่ใช่นะผมก็ต้องไปแจ้งใหม่แต่ว่ามันไม่มีใครทำให้ผมนะผมก็เลย ข้ามไปนะผม 2,700 นะผม 2,700 เงินกว่าผมจะหาได้นะผมกว่าผมจะแบบว่า กว่าจะแบบ ซ่อมนะผมกว่าจะผมจะซ่อมช่วงนั้นผมก็ยังซ่อมมอไซค์อยู่นะผมกว่าผมจะซ่อมหรือว่าหาเงินได้นะผมบางอย่างก็ แม่นะผมแม่หรือพ่อผมเนี่ยก็ ซื้อช่วยนะผมบางอย่างที่ผมไม่มีนะผมแต่ว่าเงินที่หาพอได้ผมก็พยายามจะไปซื้อเองนะผมแต่ว่าผมโดนโกงพวกนี้ผมจะ ที่แรกว่าผมตาม ไปนะ ผมตามแต่ว่าผมตามตัวไม่เจอนะครับผม หาตัวยากมากนะผมพวกโกงเนี่ย นะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อขายกับผมนะครับผมคนที่เคยซื้อขายกับผมนะครับผมส่วนใหญ่ก็ จะโอนเงินให้ผมนะครับผมไม่เคยทำปลายทางนะครับผมไม่เคยทำปลายทางนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้ทำ พวกอันนี้สมัครอะไรกับขนส่งไว้นะผมก็เลยไม่ได้มีปลายทางส่วนใหญ่ก็จะโอนแล้วผมก็ส่งไปบางเจ้านะครับผมตอนนี้ยอมรับเลยบางเจ้านะครับผมไม่ได้ส่งสลิปนะครับผม ก็เข้าใจแหละว่ากลัวโดนโกงนะครับผมเพราะว่าบางทีผมยุ่งมากนะครับผมมันยุ่งนะครับผมก็ไม่มีเวลาส่งสลิปให้เลยบางคนก็ ของไปถึงนะครับผมเขาก็ถ่ายของแล้วก็โทรมาแบบว่า ของถึงแล้วนะครับผมของถึงแล้วครับพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็บางคนก็เข้าใจนะผมแต่บางคนเนี่ยผมไม่ได้ส่งสลิปเพราะว่าไม่มีเวลาเขาก็ตามก็ หาพยายามหาสลิปส่งให้บางทีสลิปมันเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครนะครับผม เวลาไปส่งนะผมก็ ประมาณนั้นนะครับผมก็ ในเรื่องของการซื้อขายนะผมก็ ผมไม่อยากจะพูดมากนะผมก็ดูเอานะครับผมสำหรับใครที่เคยซื้อขายกับผมนะครับผมหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรนะครับผมก็ ส่งนะผมเพราะว่าเคยโดนนะผมเข้าใจนะผมพวกนี้ มัน ตามจริงถ้าตามได้นะผม เก็บมาเลย <laughs> เก็บมาเลยนะครับผมพวกนี้เป็นสมควรปล่อยไว้นะผมรกสังคมนะผมรกสังคม ที่พายเลยพวกนี้ นะครับผม คนเรามันไม่มีความไว้ใจกันก็เพราะแบบนี้แหละนะครับผมเพราะว่าทีแรกเราก็ไว้ใจแหละนะครับผมว่าเออนายจะส่งให้เราแต่ว่า มันน้อยนะผมทุกวันนี้คนที่แบบทำให้มันน้อยนะครับผม อ่ะนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าน่าจะเป็นบักดำนะครับผมน่าจะเป็นบักดำไม่ก็พวกมอไซค์อะไรเนี่ย แต่ว่าคลิปมีเยอะนะครับผมคลิปมีเยอะเลย แต่ว่าแบบพอจะทำอ่ะมันคิดไม่ออกนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะผมขอตัวไปดูดฝุ่นนะครับผมเดี๋ยวค่ำนะครับผมเดี๋ยวค่ำ ก็ บักแดงน้อยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ